Do you wanna know?
ใครที่ชอบร้าน feel เกาหลีเกาหลีห้ามพลาดเลยกับร้าน Tong Tong Haan เป็นร้านเต็นท์สไตล์เกาหลี ย่านพระรามสาม เดินเข้ามาอย่างกับซีรีส์เกาหลีไม่มีผิดอะ 안녕하세요 ร้านจะมีโซน indoor แล้วก็ outdoor นะคะ ทางเราเลือก indoor ค่ะ เพราะว่าแอบเห็นมีแอร์ด้วย ซดซุปกิมจิร้อนๆ ไม่เหงื่อตกแน่นอน ได้ที่นั่งหน้ากระจกพอดีสามารถเซลฟี่ตัวเองได้ด้วย เขาว่ากันว่าพนักงานในร้านเนี้ยหน้าตาดี อืม confirm ค่ะ หน้าตาดีจริง แถม friendly ให้บริการดีด้วย สั่งอาหารไป ห้าหก อย่าง แป๊บเดียวอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ จานแรกเป็นสามชั้นผัดซอสโคชูจัง จานที่สองเป็นปลาแซลมอนดองซีอิ๊ว ไข่ตุ๋นในหม้อไฟ จานต่อมาเป็นซุปกิมจิเต้าหู้ กุ้งดองซีอิ๊วกุ้งตัวโตมาก แล้วก็หม้อไฟเกาหลี ด้านในนะคะจะใส่มาม่า แฮม เต้าหู้ ต้นหอม แครอท ใครไม่กินเผ็ดสามารถสั่งพริกแยกต่างหากได้นะ ทีนี้มาลองชิมไข่ตุ๋นหม้อไฟกัน อืม นุ่มมาก ลองซะอีกคำหนึ่งหน่อย อืม นุ่มจริงค่ะ ส่วนแซลมอนดองซีอิ๊วนี้ก็ดีงามเหมือนกัน ร้านอยู่บนถนนเจริญราษฎร์ เปิดตั้งแต่ ห้าโมงถึงห้าทุ่ม มีที่จอดรถด้านหลังด้วยนะ